นี้เป็นบริเวณท่าเรือของ หน้าเมืองเก่าฮอยอันนะครับ อาจจะเห็นเรือเนี้จะเป็นไม้ไผ่สาน ไม้ไผ่สานแล้วก็มีโครงไม้ไผ่ แล้วก็เอายาชันนะฮะ เอาพวกน้ำยาชันไม่ให้น้ำเข้า อันนี้จะพายระยะใกล้ๆนะฮะ แล้วก็เรือแบบอื่น รวมทั้งเรือใหญ่ เมื่อก่อนไม่มีเรือมากขนาดนี้ฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาคงสร้างบิวสร้างบรรยากาศ จะเห็นที่เรือลำข้างลำใหญ่นะฮะ จะมีเรือทรงกลม แบบเดียวกัน กับที่เห็นในน้ำเนี่ยครับ เป็นเรือใช้อเนกประสงค์ มุมนี้สวยมากครับ ตรงนี้มีเรือวางอยู่อีกลำหนึ่ง เป็นไม้ไผ่สาน แล้วก็ เคลือบน้ำยา เหมือนกระด้งขนาดใหญ่ มีนักท่องเที่ยวพายเรือมาด้วยครับ <laughs>
ครับส่วนตรงนี้ก็มีเรืออีกลำหนึ่งนะครับคล้ายๆกันแต่ว่า เป็นข้างในเนี่ยมันเป็นโฟมนะครับแต่ข้างนอกเนี่ยเป็นไม้ไผ่กับเป็นอย่างอื่นเนี่ยเขาสานเอาไว้ เรือพวกนี้ก็คล้ายๆเรือกลมคือเอาไว้เคลื่อนตัวจากฝั่งเนี่ยไปที่เรือหรืออยู่บนเรือแล้วก็ ไปลงอวนไปตีอวนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรือที่ใช้อเนกประสงค์นะครับ ก็คือ